เรื่องที่เขาเป็นห่วงคุณที่สุดคือเรื่องอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็เดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดินราศีพิจิก เป็นคนเข้มแข็งอดทนนะคะ กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยไม่กลัวใคร แต่ก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ คิดเยอะ คิดไตร่ตรองอะไรก่อนแล้วก็มีความอดทน มีความพยายาม เป็นคนที่มีความรักตัวเองดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ รักใครรักจริงหนักแน่นแล้วก็มั่นคง พลังงานของคุณเป็นคนที่ เวลารักรักจริง แต่ว่าอาจจะปากไม่ตรงกับใจ หรือว่าเป็นคนที่ปากแข็งมีอีโก้มีทิฐินั่นเองนะคะ รักมากแต่ว่าแสดงออกไม่เยอะเท่ากับที่รู้สึกนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เป็นห่วงคุณเขาคือใครนะคะ ใครที่เป็นห่วงคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เดอะซันพลังงานของคนธาตุไฟ Justice พลังงานของคนราศีตุล The Fool พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม สดใสร่าเริงนะคะ ชัดเจน จริงจัง เด็ดขาด ตรงไปตรงมา คำไหนคำนั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยโลกสวยเท่าไหร่ อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน รักครอบครัว เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่มองการไกลด้วยนะคะ อาจจะทำงานไกลบ้าน ไกลจากคนรัก ไกลจากครอบครัว หรือว่าเป็นงานที่มีความท้าทาย มีความแปลกใหม่ ไม่อยู่กับที่ มีอำนาจในการตัดสินใจ มีความเป็นอิสระในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนี้เป็นห่วงคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้เป็นห่วงคุณในเรื่องอะไร เขามีพลังงานของความเป็นครอบครัวกับคุณ เพราะว่าคุณมีสี่ไม้เขามี10เหรียญนะคะ เขาเป็นห่วงคุณในเรื่องอะไร ความใจร้อนหุนหันพลันแล่นนะคะ ด่วนตัดสินใจนะคะ จริงๆคุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แต่ว่าอย่าให้ฟิวส์ขาด เพราะถ้าฟิวส์ขาดขึ้นมาก็คือ อาจจะ ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นั่นเอง เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนพอสมควร แต่อย่าให้เลยเส้น อย่าให้เลยขีดจำกัด เพราะว่าจะกู่ไม่กลับเลยนะคะ ระเบิดขึ้น ระเบิดลงเลยนั่นเองนะคะ ความจริงใจนะคะ ความหวังดีนะคะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น คิดมากคิดเยอะนะคะ ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ไม่กล้าที่จะพูดอะไรแบบตรงๆ ไม่กล้าที่จะปฏิเสธด้วยนะคะ เป็นคนที่อาจจะอยากทำอะไรแล้วไม่ลงมือทำในทันทีนะคะ คิดแล้วคิดอีกคิดวนไปวนมาไม่กล้าที่จะตัดสินใจนั่นเอง เป็นคนที่มีความสุดโต่งในบางเรื่องราว ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรจะเป็นคนที่ไม่กล้า ระมัดระวัง ละเอียดรอบคอบ คิดช้าคิดนาน แต่พอจะตัดสินใจบางทีก็ปุบปับฉับพลัน หุนหันพลันแล่น เขาเบรกไม่อยู่ เขาห้ามไม่อยู่เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็แอบทำ นิ่งเงียบ ห้ามไม่ค่อยฟัง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก อยากทำอะไรก็จะทำ แม้ว่าจะโดนห้าม หากว่าเป็นสิ่งที่อยากทำนะคะ ถึงห้ามยังไงคุณก็ยังจะแอบทำอยู่ดี หรือว่าแอบไปอยู่ดี แต่ว่าบางเรื่องราวที่คุณไม่อยากทำ ถึงบังคับให้ทำคุณก็ไม่ทำนั่นเองนะคะ เรื่องที่เขาเป็นห่วงคุณมากที่สุดก็อาจจะเป็นความดื้อของคุณนั่นเองนะคะ บางเรื่องราวควรรีบไม่รีบ บางเรื่องราวควรรอไม่รอ อาจจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ความต้องการความอยากนำหน้าเหตุผลก็ได้นะคะ อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็คือไม่ทำ แล้วก็เวลาที่รักใคร เวลาที่ไว้ใจใครก็จะไว้ใจจนสุด เวลาที่ไม่ชอบขี้หน้าใครก็จะหันหลังให้แบบไม่พูดด้วย ไม่สุงสิงด้วย ไม่ใส่หน้ากาก ไม่ปั้นหน้าอะไรใดๆทั้งนั้นนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่เขาเป็นห่วงคุณที่สุดนะคะ